เลิกบุหรี่นะลูกพ่อเนี่ยจะตายเนี่ย ถ้าหมอไปโรงพยาบาลไม่ทันเนี่ยเส้นเลือดโป่งพองเนี่ยเส้นเลือดอุดตันแล้วเส้นเลือดบวมต้องผ่าเปลี่ยนเส้นเลือดจากหัวใจลงไปขา เปลี่ยนเส้นเลือดใหม่หมดเลยผ่า3 คนตาย รอด1 คน
อ๋อก็คือ
คือพ่อ
เขาตอนนั้นที่เป็นเหมือนกันนี่คือผ่าไปสาม
แล้วหมอสั่ง ผ่าไป3
แต่รอดพ่อแค่คนเดียว
รอดคนเดียว
แล้วมันเป็นจากอะไรบุหรี่แล้วพ่อ
เป็นจากบุหรี่ทำให้เส้นเลือดอุดตันแล้วเส้นเลือดมันเลือดไม่ดันก็บวมมันเลือดมันวิ่งไม่ได้ไปลงขาไม่ได้เส้นเลือดมันก็บวมถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทัน
อ๋อ
ตายที่ผ่าเนี่ยหมอบอกว่า 80% น่ะตายรอด 20% แต่พ่อน่ะอายุยืนมันดวงมันดีไม่ตายรอดตายมาหวุดหวิด
อ๋อ
เพราะไอ้ตัวยาอม ตัวเนี้ย
อ๋อพ่ออมตัวนี้
พ่อมาอมตัวเนี้ยถึงได้เบาบุหรี่เพิ่งเลิกได้สนิทลูกซื้อมาให้อมเนี่ยพออมเนี่ยเพิ่งเลิกได้สนิทแล้วตอนนี้ไม่อยากบุหรี่แล้ว
หมอสั่งให้เลิกเหรอพ่อทำไมพ่อถึงเลิก
หมอสั่งให้เลิกถ้าไม่เลิกก็ตายเดี๋ยวต้องไปผ่าใหม่ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ผ่าใหม่แต่นี้ก็ถ้าเป็นนั่นมันบวมอีกเปลี่ยนไม่ได้แล้วเส้นเลือดมัน ต้องไปสั่งจากญี่ปุ่นมาเนี่ยกว่าจะผ่ากว่าจะอะไรเส้นเลือดโป่งพองไม่ได้คนสูบบุหรี่มากมันก็มีไม่มีประโยชน์หมอบอกมาว่ามันมีถุงลมโป่งพองด้วยแล้วอาจนั่นตายไว
อืม อ๋อก็เลยตัดใจเลิก
ตัดสินใจเลิกไม่เลิกก็ตายเพราะเลิกได้เพราะไอ้เนี่ยยาไอ้ลูกอมเนี่ย มันก็ช่วย ให้เราไม่อยากบุหรี่
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่นึกเวลา นึกไม่นึกถึงมันไม่อยากบุหรี่เวลาเราหิวอยากจะสูบบุหรี่เนี่ย เราก็เอามันมาอม
อืม
แล้วทำเป็นลืมท่านหน่อยอย่าไปนึกว่าต้องสูบบุหรี่กินข้าวเสร็จ เราทำเป็นเฉยไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวมันเลิกได้เองต้องใจอยู่ที่ใจด้วยแต่ลูกอมนี่ช่วยได้เยอะเลย
อืม
มันช่วยให้พ่อได้เลิกได้จริงพ่อเคยเลิกมา10 หนแล้วในชีวิตเพิ่งไม่เลิกได้ตอนนี้แหละ